การเรียนในชั้นปีที่ 3 ขึ้นปีที่4เนี่ยถือว่าเป็นครึ่งทางของการเรียนของนักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ ที่จะและก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาจะก้าวเข้าสู่ความเป็นวิชาชีพนะคะและปัจจุบันเนี่ยการดูแลเรื่องสุขภาพเนี่ย แบ่งชัดเจนค่ะเป็นระดับ primary secondary และก็ tertiary เพราะฉะนั้นการที่ เขาได้ฝึกงานเนี่ยในปีที่ 4 ปีที่ 5 เนี่ยจะเป็นการฝึกโดยใช้ฐานของ secondary และก็ tertiary เป็นหลักนะคะทีนี้ถ้าในปีที่3เนี่ยก็จะเป็นการลงไป ดูแลในระดับ บุคคล ครอบครัวและก็ชุมชน และนักศึกษาเองก็จะได้เห็น การทำงานของสาขาวิชาชีพ ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับพวกเขาค่ะ
ฝากถึงคนฝึกงานแล้วกันนะครับ ว่า บางทีมันอาจเป็นช่วงเวลาเดียวของเราอะที่ได้เห็นชีวิตของคนอื่น เพราะทุกวันนี้พวกเราก็มีชีวิตอยู่โดยการมองเห็น แต่ชีวิตของเรา ดูทุกอย่างตัดสินทุกอย่างจากตัวของเราเอง แล้วเราก็เชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้น แต่ในจังหวะของชีวิตช่วงนี้เราจะได้เห็นว่าชีวิตของคนอื่นก็มีการดำเนินชีวิตไปตามเหตุผลของเขา และเมื่ออะไรก็ตามที่เรากับเขาได้มาเกี่ยวเนื่องกันโดยเหตุอันหนึ่งที่เราจะต้องไปช่วยเขา ก็ให้ระลึกไว้ว่าที่เราช่วยเขาเนี่ย เพื่อจะให้เขาสามารถดำเนินชีวิตตาม ที่เขาสามารถใช้ได้ ไม่ใช่แก้ให้เขาดำเนินชีวิตตามที่เราใช้ ว่ากลับกันเราสามารถใช้ชีวิตแบบเขาได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ งั้นเขาก็จะตอบเราเหมือนกันว่าเขาก็ไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างที่เราเป็นได้ เราจะเก็บยาไว้ตู้เย็นเป็นเรื่องง่ายเราจะดูนาฬิกาก็เป็นเรื่องง่ายแต่สำหรับเขาอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย เงื่อนไขมันมีเยอะกว่านั้น ถ้าได้มีโอกาสในการมองอย่างนี้ได้เห็นชีวิตคนอย่างนี้เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรที่ทำให้เราฉุกคิดได้ว่าชีวิตมันมีอะไรมากกว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่ แคบๆที่เราเห็น แล้วเวลาตัดสินใจอะไรหรือมีความทุกข์อะไรเนี่ย เข้าใจว่าน่าจะช่วยเราในการใช้ชีวิตต่อไป
ต้องบอกว่าที่เราเอานักศึกษามาฝึกงานนักศึกษามาฝึกงานที่นี่ส่วนใหญ่จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับชุมชนเนาะชุมชนการทำงานของหน่วยปฐมภูมิว่าเราทำงานกันยังไงนะคะ การทำงานของหน่วยปฐมภูมิก็มันจะแบ่งเป็น วิชาการเนาะ วิชาการแล้วก็รักษาพยาบาลนะคะ ก็คือเราจะมีรักษาฟื้นฟูส่งเสริมรักษาฟื้นฟู เนาะส่งเสริมรักษาฟื้นฟูป้องกันโรค ทั้งหมดเลยเราทำงาน เราจะเน้นด้านป้องกันกับส่งเสริมเป็นส่วนมากค่ะ
พี่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับของมหาวิทยาลัยนะครับที่ได้ให้น้องๆได้มาฝึกงานนะครับ เพื่อหาประสบการณ์นะครับ เป็นประสบการณ์นอกห้องเรียนที่ น้องๆได้มาสัมผัสแล้วนะครับ ก็จะทำให้เกิดมุมมองนะครับ ในการที่จะ นำวิชาการที่ได้กับปัญหาที่เจอในพื้นที่นะครับมาพัฒนาเพื่อให้น้องจบไปทำงานได้ นะครับ
ในเรื่องของการฝึกงานของนักศึกษา รุ่นก่อนจะได้มาอยู่ประมาณ 7 วัน แต่ในปีนี้จะมาอยู่ 9 วัน นะครับ ส่วนใหญ่นักศึกษาจะมีความ วิตกกังวลในเรื่องของความเป็นอยู่ แต่พอมาฝึกจริงๆแล้วปุ๊บนักศึกษาจะมีความประทับใจ นะครับ เพราะว่าเราจะให้ความ เป็นกันเองให้อยู่กับ วิถีชีวิตชุมชน นะครับอยู่กับชาวบ้าน จะให้อสม.เป็นพี่เลี้ยงในเรื่องของการนำนักศึกษาเข้าไปในชุมชน จะได้ไปเห็นสภาพชีวิตของความเป็นจริงของชาวบ้าน และจะได้รู้ว่าชาวบ้านเมื่อได้รับยาไปแล้ว เขารับประทานยาเป็นยังไงตรงตามเวลาหรือเปล่า
ถ้าเรามา ในโรงพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นอีกมุมมองนึง แต่ถ้าเป็นอยู่ในรพสตเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนรพสตเนี่ยมีทั้งพยาบาล มีแพทย์เนาะมีพี่เภสัชที่ลงมาประจำแล้วก็ยังจะมีเจ้าหน้าที่ทันตภิบาล คือเหมือนเดี๋ยวนี้มันจะครบวงจรไปละ แต่งานเนี่ยมันอาจจะ แตกต่างไปจากโรงพยาบาลนิดนึง เพราะว่าเราต้องให้ความร่วมมือกับชุมชนมากขึ้น ให้ความร่วมมือกับผู้อื่นมากขึ้น ดังนั้นพี่ว่ามันก็ดีที่เอาเด็กลงมา ถึงปฐมภูมิเนาะเราจะได้เห็นภาพได้ง่ายขึ้น แล้วก็เด็กจะได้เข้าใจงานเภสัชปฐมภูมิมากขึ้น
เราไม่รู้เลยว่าโลกข้างนอกมันเป็นยังไง เราเรียนแต่ว่าอยู่ในห้องเงี้ย
มันไม่ใช่แค่เรื่องในโรงพยาบาลหรือว่าหน้าที่เภสัชอะไรเงี้ยมันได้เรียนรู้ตั้งแต่ วิถีชีวิตของคนในชุมชนนะเขาทำยังไงเราได้ลงมาใช้ชีวิตกับเขาจริงๆ
ลงชุมชนเนี่ยเราจะได้รู้ระบบการทำงานของรพสตทั้งระบบเลย แล้วก็ได้รู้ขั้นตอนการ รับการรับ
เข้ารับบริการ
เข้า ใช่
พอเรามาได้ทำงานจริงๆในชุมชนเราก็ได้รู้ว่า คนแต่ละคนมันมีความคิดที่แบบแตกต่างกันนี้เราต้องทำความเข้าใจคนอื่นมากขึ้น
หน้าที่หลักๆของเราที่นี่ก็คือจะอยู่ที่ห้องยา ห้องยาเนี่ยเราก็จะมีหน้าที่ตั้งแต่เป็นคนไปจัดสต็อกยาเช็คอะไรต่างๆแล้วก็จัดมันเข้าที่
พวกเราก็ได้ไปช่วยเหลืออสมค่ะในการช่วยกันกำจัดลูกน้ำยุงลายนะคะ ในเขตพื้นที่ของตำบลหนองหานนะคะ
ค่ะสำหรับคลินิกเคลื่อนที่หรือว่า mobile clinic นะคะ จะเป็นการออกพื้นที่ค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ป่วยโรคเรื้อรังที่ต้องมารับยาต่อเนื่องค่ะ พูดง่ายๆก็คือจะเป็นการจ่ายยานอกสถานที่นั่นเองค่ะ
คัดกรองผู้ป่วยอะไรอย่างนี้อือฮึแล้วก็แบบคัดกรองผู้ป่วยเสร็จแล้วก็มีพวกชั่งน้ำหนักวัดความดันอะไรอย่างนี้อือฮึแล้วก็
ใช่ อืม ค้นเวชระเบียน
จะเป็นงานคุ้มครองผู้บริโภคนะครับในของพี่ที่ได้ไปเนี่ยก็ จะเป็นตำบลที่ใหญ่มากแล้วก็มีร้านขายของชำจำนวนมากนะครับซึ่งร้านขายของชำพวกนี้เนี่ย หลังจากที่พี่ลงไปสำรวจร้านขายของชำต่างๆเนี่ยพบว่ามีการขายยาด้วยแล้วก็ยาบางชนิดเนี่ยขายได้แต่ว่ายาบางชนิดเนี่ยมีกฎหมายว่าห้ามขายนะครับแต่ว่าร้านขายของชำพวกนี้เนี่ยก็ยังขายอยู่แล้วก็เจ้าของร้านขายของชำเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่เข้าใจว่าตัวยาจริงๆแล้วเนี่ยมีไว้ใช้เพื่ออะไรกันแน่เนี่ยครับ
ก็เหมือนเป็นแรงงานดีๆเราทำทุกอย่างตั้งแต่ ถูพื้นพี่ก็ทำกับข้าวช่วยเขาข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างแล้วก็มาทำหน้าที่ของเราก็คือมาจ่ายยามานับเม็ดยามาจัดยาแล้วมาวัดความดันวัดส่วนสูงอะไรเงี้ยคนไข้ปกติคือทำได้เหมือนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของที่นี่โอเคเขาจะใช้เราทุกอย่างเลย มันก็ดีนะเราได้ฝึกหลายๆอย่าง
สำหรับการใช้ชีวิตที่นี่ ก็ เราก็ตื่นเช้ามาใช่ไหมเราก็จะได้ทำกับข้าวกินเองอะไรอย่างนี้
จะค่อนข้างมีความ
ชุมชน
มันเป็นแหล่งชุมชนก็จะมีรถผ่านไปมาเยอะแยะเต็มไปหมดออกไปเนี่ยก็เป็นร้านอาหารแล้วก็จะไม่อดอยากค่ะ
ใช่ ก็แบบถ้าอยากไปไหนก็คือใกล้ๆก็เดินไปได้แบบเวลาไปกินข้าวกินอะไรหรือซื้อขนมหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะแบบขี่มอไซค์ก็ได้ที่รพสตมีมอไซค์ให้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ลำบาก
ก็ไม่ลำบากนะ
ไม่
ก็ไม่ลำบากนะ
ไม่ลำบากนะ
ใช่มันก็ค่อยๆปรับตัว
ใช่ๆ
ก่อนมาฝึก อาจารย์ก็จะมีปฐมนิเทศก่อน ตอนนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบตื่นเต้นแล้วก็กลัวด้วยเพราะว่า เรียนก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะแบบเป๊ะเรื่องวิชาการนี้แล้วพอเรามาทำจริงๆอ่ะเราจะทำได้ไหมเราจะเข้ากับคนที่นี่ได้ไหม
ตอนก่อนมาเราก็หลายๆอย่างพอรู้สึกแบบว่าเอ้ยปิดเทอมใช่ไหมเราก็แบบไม่อยากมาบ้างรู้สึก กลัวบ้างกังวลหลายๆอย่าง
กังวลกันมากเลยนะคือแบบไม่รู้เออใช่ตื่นเต้นแล้วก็ไม่รู้ว่า
ตื่นเต้น จะเจออะไรบ้าง
เออใช่
เนื่องจากว่าเราเนี่ย อาจจะยังไม่เคยนำความรู้ที่เรามีเนี่ยไปใช้จริงๆนะครับก็เลยทำให้เกิดความกังวลขึ้น
แต่พอเรามาได้ทำจริงๆแต่พอหลังจากที่ฝึกเราก็รู้ว่าเอ้ยจริงๆเราก็ถึงเราเรียนเกรดไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ้ยมันได้ใช้อ่ะ
ความจริงมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเนี้ยค่ะ
เราก็แบบว่าเอ้ยเราภูมิใจที่แบบว่าเอ้ยอย่างน้อยเราก็ช่วยอะไรเขาได้
ก็คือเหมือนเราแบบมีความรับผิดชอบมากขึ้นอ่ะเออก็จะได้มีความรับผิดชอบมีแบบคือเราจะได้รู้บทบาทของตัวเรามากขึ้นอ่ะว่าเออเภสัชมีหน้าที่มีบทบาทอะไรบ้างที่รพสตอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับที่ประทับใจจากการมาลงชุมชนก็คือเรื่องการไปเยี่ยมบ้าน คือตอนไปเนี่ยมันตอนแรกคือกลัวมากเพราะว่าต้องไปคนเดียวอย่างเงี้ย แล้วก็ว่าเราจะ พูดกับเขารู้เรื่องไหมแล้วก็พี่เองก็แบบพูดคำเมืองไม่ค่อยเป็นเงี้ย เราจะเขาจะให้ข้อมูลกับเราไหม
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเนาะที่แบบว่าเขาจะมีแบบน่าจะเป็นไทยใหญ่อะไรเงี้ยแหละเขาแบบว่ามากับเพื่อนเขาแบบว่ามาตรวจครรภ์อะไรเงี้ยแต่พอเขาบอกว่าเขารู้ว่าเขาตั้งครรภ์อะไรเงี้ยเนาะเขาก็แบบมีแบบเขาดูเขาดีใจมากแล้วก็แบบเอ้ย ดีจังอะไรเงี้ยก็ประทับใจ
คนไข้อ่ะเขามีปัญหาที่อยากจะถามเราอ่ะเยอะเพียงแต่ว่าตอนที่เขาไปเจอเภสัชที่โรงพยาบาลมันไม่ค่อยมีเวลาอย่างเงี้ยพอเราไปอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมีคำถามนู่นนั่นนี่ให้เราได้ทำประโยชน์จริงๆเราได้แก้ปัญหาให้เขาอย่างเงี้ย
คือคนที่นี่แบบใจดีมากอะไรเงี้ยเวลาเราไม่รู้ที่รู้ทางอย่างเงี้ยเราเดินไปไหนพี่เขา คือเราถามใครอย่างเงี้ยเขาก็แบบพร้อมที่จะช่วยอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบคือเขาไม่รู้ว่าเรามาจากไหนอะ
มันต้องลองเนาะต้องลองมาสัมผัสเองที่นี่ถือว่าเป็น แหล่งฝึกอีกที่หนึ่งที่ดีมากค่ะ
อยากให้เตรียมความพร้อมมาดีๆเนาะเออแล้วก็
อืม ก็แบบ เตรียมใจอะไรอย่างงี้
ไม่ได้ขนาดนั้น
ก็ไม่คือก็ทำใจให้สบายอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ ก็พยายามที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆให้มากขึ้นเลย
เรื่องที่แบบต้องเตรียมตัวมากๆก็คือเรื่องภาษาถิ่นเนาะ
ใช่ภาษาเหนือ
อืมเพราะว่า
เพราะว่าชาวบ้านเขา
ที่นี่เขาจะพูดภาษาเหนือกันแบบมากๆคือบางคนเขาก็จะฟังได้แต่ว่าเขาจะไม่พูดกับเราเนาะ เขาจะไม่พูดกลางกับเราแต่ว่าก็จะพูดเมืองกลับมาอีก
ใช่
สำหรับการเตรียมตัวเหรอ ตั้งใจเรียนในห้องพอละ
อยากให้สนุกกับการทำงาน แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ แล้วก็ความรู้ที่ได้รับจากที่นี้ให้ได้เยอะๆ
มาฝึกงาน 10 วันเนี่ยเราจะได้ ประสบการณ์ที่ดีๆ ที่เราไม่มีทางได้จากในห้องแน่นอน แล้วก็ไม่มีอะไรต้องกังวลค่ะ มันเป็นเรื่องสนุก รับรองว่าทุกคนจะต้องชอบค่ะ